สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC ที วี กันได้นะคะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง
สนับสนุนโดย ผงสีฟันสมุนไพรทงอี สรรพคุณใช้กับฟันขาวสะอาดทนทาน กลิ่นหอมชื่นใจ ปริทน การปวดฟัน รำมะนาด ฟันโยก ฟันคลอนบรรเทาได้ เพื่อฟันขาว ราคาพิเศษเพียง ขวดละ หนึ่งร้อย บาท สมุนไพรแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่าจัดส่งถึงหน้าบ้านท่านเพียง สี่สิบ บาท สั่งซื้อได้ที่โทร ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า หนึ่ง สาม เจ็ด หก แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง สาม สอง ศูนย์
ยาสีฟันสมุนไพร ธงอี ดิฉันใช้ประจำค่ะ
ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ เนรมิตบรรยากาศเฉลิมฉลองคริสต์มาสและปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พร้อมเปิด สี่ จุดถ่ายภาพสุดพิเศษ ต้อนรับผู้โดยสารจากทั่วโลก ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ทสภ.ต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ด้วยการประดับตกแต่งพื้นที่ภายในอาคารผู้โดยสาร และอาคารเทียบเครื่องบิน ภายใต้คอนเซปต์ Glamour Xmas in Warm Red ถ่ายทอดกลิ่นอายแห่งความสุข ความอบอุ่น และความรื่นเริงในช่วงเทศกาลปลายปี ทสภ.ประดับตกแต่งและจัดพื้นที่ถ่ายภาพพิเศษรวม สี่ จุด เพื่อสร้างประสบการณ์และความประทับใจแก่ผู้โดยสารทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ภายในอาคารผู้โดยสาร โดยการตกแต่งซุ้มคริสต์มาสในโทน สีแดงทอง เติมเต็มบรรยากาศแห่งการต้อนรับ ตั้งแต่โถงผู้โดยสารขาออก บริเวณประตูทางเข้าออก สอง สี่ หก แปด และ สิบ ชั้น สี่ อาคารผู้โดยสาร จุดถ่ายภาพภายในอาคารเทียบเครื่องบินดี ชั้น สี่ ฝั่งทิศตะวันออกและทิศตะวันตก ออกแบบเป็นฉากคริสต์มาสมาร์เก็ต เพื่อให้ผู้โดยสารได้เก็บภาพความประทับใจระหว่างรอขึ้นเครื่อง และบริเวณสายพานรับกระเป๋าหมายเลข สิบเอ็ด ถึง สิบสอง ชั้น สอง โถงผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศ จัดเป็นธีมหมู่บ้านซานตาคลอส Winter Village เพื่อมอบความรู้สึกอบอุ่นตั้งแต่ก้าวแรกที่เดินทางมาถึงประเทศไทย ทุกจุดถ่ายภาพ เปิดให้ผู้โดยสารเยี่ยมชม และร่วมบันทึกช่วงเวลาแห่งความสุข ได้ตั้งแต่วันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทสภ.มุ่งมั่นยกระดับมาตรฐานการบริการ ภายใต้แนวคิด World Class Hospitality เพื่อส่งมอบประสบการณ์การเดินทางที่อบอุ่นและน่าประทับใจ ตอกย้ำภาพลักษณ์การเป็นประตูสู่ประเทศไทย ทำหน้าที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน
สวยตั้งแต่ปลายนิ้ว คิ้วถึงขนตา ผิวใสอย่างเป็นธรรมชาติ ผ่อนคลายทุกสัมผัสในทุกบริการ จองคิววันนี้ แล้วคุณจะหลงรักตัวเองมากขึ้น ช่างเมย์ ศูนย์ แปด หก สาม แปด หนึ่ง สอง หก ศูนย์ หนึ่ง ครูจ๋า ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ